อยากได้คนติดตามเยอะๆ ให้เราไปขโมยผู้ติดตามช่องอื่นๆ เป็นคำถามจากช่องน้องเนตรโสภานะครับ ท่านไหนอยากจะรู้ว่าการขโมยเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ท่านไหนที่เคยดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเกี่ยวกับแนวพีเรียด นะจะรู้จักโชนาหรือฝ่าบาท แล้วก็พวกซังกุงใช่ไหมครับ นะการที่เราเป็นนางในแล้วเนี่ยแล้วอยากจะเลื่อนขั้นกลายเป็นซังกุงกลายเป็นนางสนมหรือกลายเป็นพระมเหสี หลักการของเราก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ฝ่าบาทเนี่ยเราคือโชนาเนี่ยเห็นเราบ่อยๆ เพราะถ้าเขาเห็นเราแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาปิ๊งปังปิ๊งปังเรานั่นเอง เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเราอยากจะได้คนติดตามจากช่องอื่นๆ เราก็ต้องตามไปโผล่ให้คนดูในช่องนั้นๆเนี่ยเห็นเราบ่อยๆนั่นเอง ซึ่งที่วิธีการที่พี่น้องสามารถทำได้ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว ก็คือการที่เราเนี่ยไปคอมเมนต์นะตามคลิปต่างๆ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับคำว่าคอมเมนต์เนี่ยก็คือพี่น้องต้องพยายามเลือกเนื้อหาที่มันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับช่องของเราด้วยนะ เช่นช่องของเราเนี่ยเกี่ยวกับทำอาหาร พี่น้องก็ควรจะไปคอมเมนต์นะในช่องที่เกี่ยวกับการทำอาหารเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ไปคอมเมนต์ในช่องที่มีเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดแบบนี้ แบบนี้การไปอยู่ผิดที่นะโชนามองไม่เห็นโอกาสจะเป็นนางสนมเนี่ยก็จะยากนั่นเองนะแล้วก็ต้องฝากนิดนึงนะครับ เรื่องของการคอมเมนต์เนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับ ก็คือการเอาลิงก์พวก ไม่ดีต่างๆ อย่างเช่นมีลิงก์การพนันลิงก์นู่นลิงก์นี่เนี่ยถ้าเราคอมเมนต์วางลงไปเป็นลิงก์เมื่อไหร่ ระบบจะบล็อกอัตโนมัติเลยทำให้ฝ่าบาทหรือโชนาจะไม่เห็นนะครับอ้าวท่านไหนอยากจะให้โชนาเห็นบ่อยๆไหนคอมเมนต์ที่ด้านล่างหน่อยนะครับ